สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจอิ่มใจที่ได้สู้ทุกท่านนะครับผมป้อมประนอมนะครับตอนนี้อยู่บนถนน พระราม3ย่านพระราม3นะครับตรงที่ป้อมประนอมนะครับมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานลอยนะครับ ด้านหลังของผมนะครับ จากถนนพระราม3นะครับมุ่งหน้าขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่18กรกฎาคม2565ตอนนี้เป็นเวลา 11:35 น.นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของ ด่านตรวจควันดำนะครับ ของบกจรเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนะครับกี่ยุคกี่ชาติกี่สมัยแล้วนะครับ ไม่ว่ากี่ผู้ว่านะครับ มหานครของเรานะครับเปลี่ยนไป หลายท่านนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ชาวบ้านเห็นคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับคุณภาพชีวิตของชาวกรุงเทพมหานครนะครับ ที่อยู่กับบ้านเราเนี่ยมานานนะครับท่านผู้ชมนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือ ด่านควันดำนะครับของจราจรกลางกองกำกับการ1นะครับ หรือบกจรของเรานะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม เห็นเหมือนผมไหมครับเห็นป้อมประนอมมาอยู่กรุงเทพแล้วก็เห็น พวกพี่ๆนะครับ จราจรกลางนะครับยืนมาตั้งด่านควันดำแบบนี้นะครับ ดูนะครับ นี่คือคุณภาพของคนกรุงเทพมหานครนะครับผมก็ต้องฝากนะครับ ท่านผู้ว่านะครับคนใหม่ท่านชัชชาติแล้วกันนะครับผมฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ออกมานะครับนำเสนอนะครับเรื่องราวบนท้องถนนนะครับ ที่เห็นเป็นประจำแทบเป็นประจำนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือวันเสาร์นะครับจะเห็นเจ้าหน้าที่นะครับออกมายืนตั้งด่านกันแบบนี้นะครับไม่ว่าตั้งแบบนี้นะครับเคยบอกประชาชนไหมครับว่า มันลดลงไปเท่าไหร่แล้วครับท่านครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ว่ามาตอบประชาชนนะครับอาจจะเห็นไลฟ์สดของป้อมประนอมนะครับแชร์ให้ถึงท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับเพราะว่าท่านเป็นคนดีนะครับเห็น ป้อมประนอมเห็นการทำงานของท่านแล้วป้อมประนอมปลื้มนะครับปลื้มใจมากเพราะว่าท่านเป็นคนขยันมากตื่นเช้าแล้วก็ เข้าดึก นอนดึกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็ ท่านมองมาผ่านทางเพจนะครับเกรียงไกรไทยอ่อนและอิ่มใจที่ได้สู้นะครับท่านเห็นนะครับแบบนี้ท่านเห็นหรือไม่นะครับท่านครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับจะออกจาก กรุงเทพมหานครนะครับ หรือจะเข้านะครับ ท่านก็เห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจราจรกลางเนี่ย มาตั้งด่านแบบนี้ หลายชั่วคนแล้ว สำหรับท่านผู้ว่านะครับ ก็ต้องฝากนะครับ ตอนนี้ป้อมนะครับอยู่บนสะพานลอยนะครับอยู่ที่จุดปลอดภัยนะครับ เจตนาของผมนะครับก็ไม่ได้มาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่า เขาออกมานะครับ มาตามคำสั่งมานะครับอันนี้อย่านะครับ อย่าไปด่าเจ้าหน้าที่นะครับป้อมมนอมก็ขอเตือนนะครับเตือนไว้นะครับการด่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ดีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับการจราจรนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเป็นถนนพระราม 3นะครับเลี้ยวซ้ายมา จะไปสุขสวัสดิ์ก็ได้จะไป ด่วนกาญจนาก็ได้นะครับ พอเลี้ยวซ้ายมานะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นไหม พอเลี้ยวซ้ายมามันจะมาเจอนะครับ กลวยนะครับ ตั้งแบบอยู่กลางถนนนะครับแต่จุดตรวจอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ข้างๆนะครับ ประชาชนอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าจุดตรวจตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพมหานครนะครับ จุดตรวจนะครับ ลดค่า PM 2.5 ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ งานตรวจพิสูจน์มลภาวะกองกำกับการ 5 นะครับต้องขอโทษด้วยครับที่กองกำกับการ 1 นะครับกองกำกับการ 5 นะครับ โอ้ไม่ได้ลงนานแล้วก็ <laughs> ขออภัยนะครับกองกำกับการ 5 นะครับที่มาตรวจควันดำนะครับ PM 2.5 นะครับ นี่ มันลดลง ไปเท่าไหร่แล้ว การจราจรนะครับก็เห็นไหมครับ คนที่เขาใช้รถใช้ถนนเนี่ยออกมาจากด้านฝั่งพระราม 3นะครับท่านผู้ชม มันมาเจอปุ๊บมาเจอด่านนะครับเพราะต้องเบี่ยงขวาออกไปนะครับ ก็ต้องฝากนะครับประชาชนที่สัญจรไปมานะครับที่จะมาใช้เส้นนี้เส้นถนนพระราม 3นะครับขึ้น ไปปู่เจ้าขึ้นไปกาญจนานะครับก็ฝากระมัดระวังเจ้าที่ด้วยเพราะว่าเขาทำงาน ร้อนครับบรรยากาศวันนี้ร้อนมากนะครับผมก็มาแบ่งปันบรรยากาศนะครับให้ประชาชนและให้ท่านผู้ว่านะครับคนใหม่เอาไป ท่านอาจจะได้เห็นไลฟ์ของผมนะครับป้อมประนอมนะครับออกไปนะครับสู่สายตานะครับ ท่านอาจจะมีสิ่งดีๆนะครับมาให้ประชาชนนะครับผมก็ คิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าท่านเห็นนะครับเพราะว่า ท่านเนี่ย เป็นคนรุ่นใหม่นะครับใช้โลกโซเชียลเป็นนะครับท่านอาจจะไปดู Facebook นะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ไปล่วงหน้าแล้วกันเผื่อท่านนะครับจะเห็นนะครับเพราะว่าฝากนายกอาจ จะไม่รู้นะครับ อาจจะไม่รู้นี่คือการทำงานของ บกจรนะครับ ไม่รู้ว่าลดลงไปเท่าไหร่แล้ว ท่านตั้งเพราะว่า ไม่มีป้ายบอกว่าลดลงไปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับบรรยากาศคือ ไม่ว่าจะเป็นขาออกหรือขาเข้าในกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้อยู่เป็นประจำใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นทางขาเข้านะครับ ทางนครปฐม มุ่งหน้าเข้าในเมือง คุณจะออกหรือคุณจะเข้าคุณก็โดนนะครับเพราะว่า จะมีเจ้าหน้าที่ จราจรอำนวยความสะดวกมาตรวจควันดำแบบนี้นะครับให้พี่น้องนะครับโดยไม่ได้ฟรีนะครับ ถ้าดำนะครับเสีย1,000นะครับ ฝากไว้คิดนะครับ ก็ไปว่าเจ้าที่ไม่ได้เพราะว่าคำสั่งนะครับหรือระเบียบการในการตั้งด่านเนี่ย ของเขามีนะครับเราไปว่าเจ้าที่ไม่ได้ สิ่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของเห็บหมาทุกๆท่านนะครับเข้ามารับชมผมป้อมมานอมนะครับผมก็ขอต้องเรียน สมาชิกเห็บหมานะครับ ก็ ผมไม่มีเจตนาที่จะมาว่าร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว เราไม่ว่ากันนะครับ เราไม่มีเจตนาที่จะมาว่าผู้พี่เขาเพราะว่าเขาทำงาน ตากแดด ตากลมตากฝนเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้ว ไปด่าเขามันไม่ดีแล้วการด่านะ การหมิ่นประมาทการอะไรนะครับก็ฝากนะครับพี่น้อง นะ เห็นไหม นี่คือบรรยากาศนะครับ สดๆนะครับ ก่อนขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ เห็นไหม เจ้าหน้าที่นะครับจะมีการบันทึกภาพนะครับกล้องบันทึกภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้บันทึกได้หรือเปล่านะครับว่าตากแดดไว้แบบนี้นะครับ การจราจรขาเข้าก็ ใช้ได้นะครับรถติดอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับมีเจ้าหน้าที่นะครับรถที่เบี่ยงซ้ายมาก็มาเจอกลวยนะครับ เห็นไหม มาเจอกลวยนะครับ เจ้าที่กำลังไปดูรถคันนั้นเราไปจอดอยู่ตรงนั้นมันอันตรายนะครับ นี่คือชุดเก่าๆนะครับเราไม่ว่านะครับวันนี้เป็นผู้ควบคุมด่านเป็นร้อยตำรวจเอกสมบัติ อะไรมันอยู่ไกลนะครับแรมนินนะครับเป็น หัวหน้าด่านนะครับวันนี้เป็น น่าจะเป็นผู้กองนะครับวันนี้ ทั้งออกทั้งเข้านะครับ เป็นจุดบริการนะครับผมว่า ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านผู้ว่านะครับ ท่านชัชชาตินะครับ ผมก็ขอนะครับเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนคนไทยนะครับ ขอให้มีนโยบายแบบ เอาเป็นแบบถ้าจะมาตั้งกันแบบนี้นะครับ ผมมีความคิดนะครับว่า เอาเป็นด่านแบบถาวรไปเลยเอาขึ้นตรงนี้นะครับ ผมว่าฟุตบาทตรงนี้นะครับผมว่ามอบให้จราจรกลางไปเลยนะครับผมว่าให้ผู้ว่านะครับสร้างนะครับผมว่างบประมาณคงไม่เยอะหรอกเพราะว่าหนึ่งในส่วนหนึ่งนะครับ มันไม่อันตรายกับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมารถเล็กนะครับรถใหญ่ที่เขามาตรวจกันอยู่แบบนี้นะครับ มันอันตรายนะครับ ผมว่างบประมาณของกทมคงจะเยอะนะครับน่าดูนะครับเพราะว่ายังไงพวกพี่ๆเขาก็ตั้งกันอยู่แบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นมานานแล้วกี่ผู้ว่าแล้วที่ไม่ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้แก้ปัญหานะ ผมอยากเห็นท่านผู้ว่านะครับลงมาดูนะครับ เหมือนที่ท่านไปดู น้ำท่วมนะครับ หรือไฟไหม้หรืออะไรที่ ชาวกรุงเทพเขาเดือดร้อนนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ว่าลงมาดูที่ด่านนะครับว่ามันจริงหรือไม่นะครับชาวบ้านเขา การใช้คุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพคนใช้รถใช้ถนนอย่างผมเนี่ยใช้รถใช้ถนนเลี้ยวซ้ายมาก็มาเจอแล้วกลวยนะครับมาเจอกลวยแบบนี้นะครับเห็นไหม มาเจอกลวยปุ๊บ นะ นี่คือคุณภาพชีวิตผมก็อยากได้นะครับถึงผมไม่ได้เป็นคนกรุงเทพมหานครแต่ผมอยู่ใช้ชีวิต อยู่กรุงเทพเนี่ยถือว่านานแล้วนะครับถือว่านานแล้วหลายสิบปีแล้วนะครับ ผมก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของ ประเทศเรานะครับของมหานครของเรานะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบมีผมว่าคิดว่าเจ้าหน้าที่ก็อยากจะได้เหมือนผมนะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะ มายืนอยู่แบบนี้เพราะว่ามันอันตรายลูกเมียเขาก็เป็นห่วงใช่ไหมล่ะลูกเมียเขาเป็นห่วงนะผมว่านะนี่ส่วนหนึ่งผมก็เป็นกำลังใจให้พวกท่านนะครับเพราะว่า ผมไม่เคย ไปด่าพวกท่านนะมันไม่ดีเป็นการด่าไม่ดีแล้วผมก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่นะเกิดรถชนตายมาโอ้โห ลูกเมียเขามีกี่คนแล้วครับแล้วหนี้สินเขามีไม่รู้ว่ากี่แสนกี่ล้านนะครับแต่ละคนนะครับ มันจะเดือดร้อนกันไปหมดเลยถ้าเขาตายขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าเขาตายมามันเดือดร้อนนะอันนี้ก็ฝากนะครับฝากท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับลงมาช่วยลงมา สักครั้งหนึ่งหน่อยนะครับ สักครั้งหนึ่งหน่อยนะครับให้ประชาชนคนไทยนะครับ ได้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าไม่ปลอดภัยนะแต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีกลวยมีอะไรมีป้ายบอกตรงนู้นป้ายอาจจะล้มนะครับเพราะว่า งบประมาณไม่รู้มีแค่นั้นหรือเปล่านะครับ มันไม่มีป้ายหยุดตรวจนะครับเพราะว่าป้ายหยุดตรวจมันล้มลงเห็นไหม ครับมันล้มลงแล้วเห็นแต่เนี่ยประชาชนมาปุ๊บก็เห็นแต่กลวยนะครับ เนี่ย พวกพี่ๆเขาก็เหน็ดเหนื่อยแล้วเขาก็กินน้ำกันนะครับเป็นกินน้ำกันเป็นธรรมดาก็ เป็นกำลังใจครับท่านอาจจะเข้ามาดูผม ว่า พวกท่านคงจะเข้ามาดูผมป้อมประนอมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกท่านนะครับ อย่ามาด่าผมเถอะ <laughs> ผมแค่มานำเสนอนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับผมก็ไม่อยากจะไป ว่าพวกท่านเพราะว่าพวกท่านก็ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วเราไม่ว่าท่านนะ ต่างคนก็ต่างทำงานกันไปผมก็อยู่ในส่วนหนึ่งที่ของผมอยู่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันมีแต่เรื่องเก่าๆที่ผมลงไปถามท่านก็บอกต้องทำหนังสือไปถึงผมเดินไปถาม ท่านก็บอกให้ผม ไปถามกรมมลภาวะอีกใช่ไหม เห็นไหมกรมมลภาวะไม่มีนะตรงนี้เห็นไหมไม่มีนะมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับ ตรงนี้มี1 2 3 4 4 นาย5 นาย อยู่ตรงนี้4 นายเห็นไหม มายืนกันแบบนี้ เห็นไหม ส่วนแบ่งมันอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้รับจะเยอะจะน้อยเท่าไหร่นะครับแต่โดนแต่ละคันนะครับ ไม่ต่ำกว่าคันละพันนะครับ อันนี้จะบอกให้นะครับก็ แก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพนะครับแต่ตรงนี้ที่ผมเห็นก็มีแต่รถ10 ล้อนะครับเข้ามานะครับ นี่ถ้ารถควันดำนะครับเราก็ เจ้าที่ก็มา ท่อมันอยู่ฝั่งนี้ท่าน ท่อมันอยู่ฝั่งนี้ท่าน ท่านไปตรวจอะไรฝั่งนู้น ไปยืนทำไมฝั่งนู้นครับท่อมันอยู่ฝั่งนี้นะ <laughs> ที่ท่อมันอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่เจ้าหน้าที่ไปดูฝั่งนู้นให้คนเหยียบนะครับแต่ฝั่งนี้ ดูเห็นไหมครับท่อครับ แต่เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจนะครับเพราะว่าเหยียบแล้วมันไม่ค่อยดำเขาก็ปล่อยไปนะครับ เห็นไหม รถเปียบคันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะโดนหรือเปล่านะครับ ไม่นายแล้วนะครับนี่คือ สภาพการจราจรนะครับถนนพระราม 3ขึ้นถนน วงแหวนกาญจนานะครับหรือสะพานภูมิพลนะครับ เชื่อมต่อภูมิพล 1ภูมิพล 2นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องประชามันให้พี่น้องทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ผ่านมาในย่านถนนพระราม 3นะครับก็เบาๆนะครับอาจจะไปชนดากเจ้าหน้าที่ได้ เดี๋ยวเสียชีวิตมาเดี๋ยวเดือดร้อนกัน เพราะว่าป้ายหยุดตรวจเนี่ยมันเบามากลมตดนะครับ ตดแบบ ตดเบาๆเนี่ยลมมันป้ายมันก็ปลิวแล้ว <laughs> ตดเบาๆมันก็ปลิวแล้ว ให้ผมถามเลยเดี๋ยวให้ผมทำหนังสือไปหา กรมมลภาวะอีกนะ เราไม่ต้องไปถามเยอะนี่คือ เรามานำเสนอนะครับให้ท่านผู้ว่านะครับ ชาติชาติอาจจะได้ดูผมนะครับอาจจะได้ดู พ่อใหญ่เกรียงไกรคืนนี้ก็ได้ นี่เอาไปปรับแผนนะครับให้ อยากให้ท่านผู้ว่านะครับ จัดเป็นด่านเหมือนด่านตาช่างอ่ะเอาแบบนั้นเลยเพราะว่ายังไง พวกพี่ๆเขาก็ทำงานกันแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม <laughs> ถ้าชอบก็แชร์ไปถึงท่านนายก และ ท่านผู้ว่าหน่อย ผมไม่ได้ว่านะไอเรื่องป้ายอ่ะให้ตดแบบว่า ให้ตดแบบว่า มันก็ปิว ผมไม่ได้ว่านะครับท่านผู้ชมดูเอา <laughs> นี่คือคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพนะครับมหานครนะครับ ใบสั่งนะครับ โดนแต่ละคันนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่า10คันนะครับแต่ป้ายนะครับดูนะครับใครจะมองเห็นนะครับ มันนอนอยู่กันแบบนี้นะครับดูคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพมหานครนะครับ เห็นไหม แล้วมันจะเห็นได้ยังไงอ่ะใช่ไหม อย่าว่าทำบุญเลยเอาช่วยกัน ประชาชนจะได้เห็น โอ้ เอาช่วยพี่เขาไป ตดใส่มันก็กระเด็นแล้วครับ นี่เชือกมีเอามารัดหน่อยนะพี่เอามารัดหน่อยนะมันจะกระเด็นถึง รถเขาอะเชือกอะมีเชือกไหม เอามารัดหน่อย ผมไม่ได้บอกว่าเขามักง่ายนะ อย่าบอกผมว่าผมไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขามักง่ายนะผมบอกให้เขาเอาเชือกมามัดอยู่ตรงนี้นะครับ มันอาจจะไปกระเด็นถึงชาวบ้านเขา เดือดร้อนนะครับ เห็นไหม มองเห็นไหม ใครผ่านมาก็มองเห็นนะครับอันนี้ช่วยเจ้าหน้าที่เขาไป ให้หางบประมาณมาทำให้มันดีๆกว่านี้หน่อย ป้ายจุดตรวจอ่ะ ตดใส่ผมก็ปิวไม่ไหวนะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาร่วมรับชมผมป้อมมานอมนะครับร้อยทุกครั้งนะครับอย่ามาด่านะครับด่าผมบอกนะ ฝากเห็นมาด้วย เราก็มานำเสนอนะครับสิ่งดีๆนะครับเพื่ออาจจะผู้ว่าอาจจะได้เห็นนะครับปรับแผนได้ว่า เพราะว่าการที่เจ้าหน้าที่มาตั้งอยู่แบบนี้แทบเป็นประจำอยู่แล้ว มันสร้างภาระสร้างปัญหาให้ คนใช้รถใช้ถนนนะครับเลี้ยวซ้ายมาก็ไปเจอ เห็นไหม เลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ เห็นไหมเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บมาเจอด่านปั๊บ เห็นไหมถ้าผมไม่ไปเอาป้ายนะครับจะไม่มองเห็นเลยว่าด่านอะไรครับ มีแต่กลวยเห็นไหมมันขึ้นเนี่ยมันก็ลดปัญหาแล้ว ทางที่ดีให้ ท่านผู้ว่านะครับจัดให้เป็นแบบด่านถาวรไปเลย รถที่ใช้ดีเซลเอาเข้าไปเลยอย่าผ่านแล้วปรับเปรียบเทียบปรับได้เลย มันจะแก้ปัญหาอย่างถาวรนะครับ เป็นไงครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ไปถึง นายใหญ่ของเขาแล้วกันการปรับแผน โอเคนะครับท่านผู้ชมผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับมีด่านที่ไหนนะครับเดี๋ยวลงไปชื่นชมเจ้าที่ตำรวจนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าที่ตำรวจนะครับอย่ามาด่าผมนะครับ <laughs> โอเคผมขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมป้อมมานอมนะครับนักรบด่านเดือนสวัสดีครับ